โอ้โห การลงทุนมันไม่เหมาะกับเราหรอก มันสำหรับคนที่มีเงินเยอะ แล้วก็สำหรับคนที่แบบว่ามีความรู้เยอะๆ ใครเคยคิดแบบนี้บ้าง ถ้าใครเคยคิดแบบนี้นะ มาฟังใหม่ วันนี้ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าตอนนี้ความรู้การเข้าถึงเนี่ย มันมีให้เราเนี่ยได้เสพเยอะแยะมากมายเลยนะ แล้วการที่เราเนี่ยคิดแบบนี้มันทำให้เราพลาดโอกาสมากๆเลยนะ กับการที่เราจะได้รู้ในสิ่งที่เราควรต้องรู้มากๆในยุคนี้นะ แล้วถ้าใครนะคะ อยากจะรู้ว่าเอ๊ะ คนอย่างเราเนี่ยทุนก็น้อยนะคะ ความรู้ก็ไม่มีประสบการณ์เลย และเราจะเข้าไปลงทุนได้ยังไง ต้องบอกว่าในตลาด CFD นะคะ ตอนนี้ในยุคนี้ทุกคนสามารถเข้าไปนะคะ ทำกำไรในตลาดนี้ได้ แล้วทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่าเฮ้ย ฉันไม่เก่ง ฉันไม่มีความรู้ ทุนก็ไม่มี ทุนก็น้อยเนี่ย แล้วฉันจะเริ่มต้นได้เหรอ ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าเราจะเริ่มต้นอย่างไร วันนี้เราจะมาปรับเปลี่ยน mindset ความคิดของเราใหม่เลยนะคะ เราจะได้ตาสว่างนะคะ ในโลกของการลงทุนสักที เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ เราก็จะไม่มีรายได้เพิ่มนะคะ ซึ่งตอนนี้รายได้ทางเดียวมันไม่พอใช้ด้วยการที่ทั้งเงินเฟ้อนะคะ ข้าวของแพงขึ้นทุกวัน รายได้ทางเดียวก็ไม่ปลอดภัยแล้วนะคะ ก็ช่วง1ทุ่มนะคะ คืนนี้นะคะ ย้ำ1ทุ่มคืนนี้จะมีนะคะ วิทยากรท่านผู้มีความรู้ในตลาดนะคะ CFD แบบนี้ แล้วก็จะมาบอกให้เราเนี่ยได้รู้นะคะ ให้ตาสว่างสักทีนะคะ กับการกลัวต่างๆนานาที่เราเนี่ยได้สมมุติขึ้นมาแบบนี้นะ 1ทุ่มใครสนใจที่จะเข้ามาฟังฟรีนะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ฟังแล้วเราจะเปิดมุมมองนะ ว่าโอ้เรานี่ไปทำอะไรมา ทำไมเราถึงได้เพิ่งจะมารู้จักนะ มันเสียโอกาส มันเสียเวลามาเยอะเลยเนาะ กับการที่เราไม่ได้รู้สิ่งนี้ เพราะว่าตลาดนี้ต้องบอกนะคะทุกคน ถ้า เขาจะไม่ค่อยเปิดโอกาสให้คนตัวเล็กๆอย่างเราได้เข้าไป แต่วันนี้ทุกคนโชคดีแล้ว ถ้าใครอยากจะรู้ว่าโชคดียังไง แล้วทำยังไงคนทุนน้อยแบบเราเนี่ยจะทำยังไงนะคะ ให้เราได้มีรายได้กับ เงินบนอากาศแบบนี้กับเขานะ ก็เข้ามาฟังนะคะ ช่วง1ทุ่มนะคะ เราจะมีสอนนะคะ อยู่ในกลุ่ม LINE นะคะ จากท่านอาจารย์นะคะ ที่มีความรู้มากประสบการณ์นะ มาบอกให้เรานะคะ ตาสว่างในเรื่องนี้นะคะ ทุกคนก็ใครที่สนใจนะคะ พิมพ์สนใจกันมาได้เลยนะ ใครที่เห็นคลิปนี้กับใครก็สามารถพิมพ์สนใจนะคะ ขอ เข้ากลุ่มกับคน